มันจะนุ่มเห็นไหมมันจะออกใสปูม้าสดๆมันจะออกใสแล้วจะนุ่ม แล้วเวลากินมันจะได้เข้าเนื้อกว่ารสชาติกว่าเลยเราใช้ปูม้าบ้านเราที่ประมงโดยตรงเลย เพราะเราจะไม่ใช้ปูม้าฟิต
น้ำลายไหลแล้วเนี่ย
อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันจะหอมมะนาวเนาะ
ให้หอมมะนาวเลยเพราะเราที่ร้านใช้มะนาวสดๆเนี่ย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 
อื
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิเนี่ยนี่แหละคือตำทุเรียน
ม เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะ ของแท้แน่นอนเลยเนี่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 ย
อือฮึ
ตำทุเรียนเนี่ย ใส่แครอทให้เป็นสีสันหน่อยมะเขือเทศอะไรเงี้ยใส่เข้าไปแล้วเวลากินมันก็จะได้รสชาติอีกแบบหนึ่งถ้าเรากินเนื้อกินน้ำเข้าไปมันก็จะเหมือนรสชาติธรรมดาส้ม
อ่อนก็ไปก็ไม่ได้
อ่อนก็ไม่ได้อ่อนเกินไปก็ไม่ได้
แก่ก็ไม่ได้
แก่เกินไปก็ไม่ได้ หอมเนื้อมะพร้าวเผามาก เพราะว่าเนื้อมะพร้าวเผามันจะแบบอีกแบบนึง มันจะอีกรสชาติอีกแบบนึงอ่ะ
อันนี้ต้องมะพร้าวดำเนินด้วยไหม หรือที่ไหนก็ได้
ไม่ไม่แล้วแต่ขอให้เป็นมะพร้าวขอให้เป็นเนื้อมะพร้าวแต่เนื้อมะพร้าวต้องยานี่เนื้อมะพร้าวนะนี่คือตำมะพร้าวเผานะคะ เนี่ยคือตำมะพร้าวเผาเห็นไหม
อ
อ่า เนี่ยมันืจะได้ออกมารสชาติอย่างเงี้ย
ม
มันจะได้เวลาเรากินถ้าเรากินเข้าไปเนี่ยเลยนะเนื้อสวยๆสดๆเลยนี่ของปูม้าบ้านเรานะปูม้าบ้านเรา
อือฮึ
เนื้อมันจะเป็นอย่างเงี้ยปูม้าบ้านเราเนื้อสดๆอย่างเงี้ยจะใสืออกเนื้อใสอย่างเงี้ยมะนาวสดนี่นะเราต้องเอาน้ำแข็งล่อไว้อย่างนี้
อ ม
ตลอดเลยมะนาวสดอะต้องวางไว้บนบนถังน้ำแข็งเลยนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมน้ำแข็งมันจะต้องล่อไว้ให้มันเย็นตลอด แต่ถ้าเนื้อมันจะเป็นอย่างเงี้ยปูม้าบ้านเราเนื้อสดๆอย่างเงี้ยจะใสออกเนื้อใสอย่างเงี้ยแล้วกินจะได้รสชาติเนื้อของปูม้ามากเลย
ได้ยินเสียงเจ๊หล่อมาปุ๊บมันก็จะมานอนรอหน้า
สามสิบนาทีอะมันเหม็นโอเลย
อุ๊ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
แล้ว อ้าวอ้าวนี่ไปเลยยังไม่ทันเลย
ไม่ทันจะหลอกเลย จะหลอกแกเอาค่ะนี่ก่อนอย่าเพิ่งเอาเงินมา
จะได้ออกมารสชาติอย่างเงี้ย มันจะได้เวลาเรากินถ้าเรากินเข้าไปเนี่ย เนื้อมะพร้าว ถ้าเรากินน้ำอย่างนึงมันก็ส้มตำปกติ แต่ถ้าเรากินแบบเนื้อมะพร้าวเข้าไปด้วย แล้วก็ส้มตำเข้าไปด้วยอะไรด้วยเข้าไปในในรสชาติของมันก็จะออกอีกรสหนึ่งจ้านี่เนื้อมะพร้าวนะนี่คือตำมะพร้าวเผานะคะ เนี่ยคือตำมะพร้าวเผาเห็นไหม
อ
อ่า เนี่ยมันืจะได้ออกมารสชาติอย่างเงี้ย
ม
มันจะได้เวลาเรากินถ้าเรากินเข้าไปเนี่ยตามปกติ แต่ถ้าเรากินแบบเนื้อมะพร้าวเข้าไปด้วย แล้วก็ส้มตำเข้าไปด้วยอะไรด้วยเข้าไปในในรสชาติของมันมันก็จะออกนะเนี่ยเขาเรียกว่าส้มตำสร้างสรรค์เนี่ยมะพร้าวเผาเนี่ยได้ส้มตำสร้างสรรค์ที่โรงแรมสตาร์
อันนี้ขาย เหรอ ขายจานเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้เท่าไหร่นะป่วยแปดสิบบาท
แปดสิบบาท แต่ถ้าตำปกติอะ
ไทย
เจ็ดสิบบาท ถ้าใส่ปลาร้าด้วยได้ไหม
ได้แล้วแต่คุณชอบ แต่ที่นี้คนไม่ค่อยนิยมกิน ถ้าใส่ปลาร้ามันจะอีกรสมันจะรสชาติมันจะแบบว่าอีสานเกินไป เพราะมัน
อื ม
มะพร้าวนี่มันจะเป็นไทยทุเรียนมันจะเป็นไทยไง ใช่ไหมล่ะ
ส่วนใหญ่ก็ชอบตำไทย
อ้าวคนอีสานนะไม่เขาไม่ค่อยปลูกมะพร้าวกันหรอกมาทำเออ
เอา
แต่นะมาได้แชมป์ส้มตำนะสร้างสรรค์นะที่ที่บ้านสามนะเอ้ยที่ที่สภาพูดผิดส้มตำสร้างสรรค์เขาให้เราคิดว่าจะเอาส้มตำแบบไหนที่จะที่จะได้แบบว่าสร้างสรรค์ที่ว่าเอ้ยดึงดูดลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยที่ชนะเราก็เลยได้ชนะมา
ว่าไงคะ
โซเชียลยายหลอดทำเป็นไหนอ่ะลองดูพิจารณาดูที่ว่าหนุ่มวิเคราะห์ดูที่ว่ามันอร่อยจริงไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยเออนี่ได้อันนี้คือแชมป์ส้มตำสร้างสรรค์ที่
โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
กินแต่กินเป็นพวกมะพร้าวนานๆอ่ะแกงกระเทาะกะทิอะไรก็ไม่มี แล้วก็ไปนี่
มีความหวานนิดนึง
อ่าความหวานของทุเรียน
ได้
แล้ว
แล้วก็
กลิ่น
แล้วมันตัดกับกับกับน้ำเรียกว่าอะไรน้ำส้มตำ
เปรี้ยว น้ำส้มตำใช่ไหมตัดกับน้ำส้มตำแต่น้ำส้มตำนี่ไปเป็นมะนาวสดไง
พอดีเลย อ่า
อ่า
ไหมคะ
ครั้งแรกครับ
เป็นไงคะ
ไม่เคยกินแบบนี้เหมือนกัน อร่อยครับ
อร่อยไหม มันสดชื่นมะพร้าวเนาะ
มันมันมันสดชื่นเย็น
นี่เป้ง
ต้องบอกว่าอะไร
เป็นเป็นไงเดียเป็นเป็นไงวะคะส้มตำที่นี่
สุดยอดครับ อยู่อยู่นี่มาสิบปีครับ อร่อยสุดแถวที่สุดเลยแถว
เหรอ แล้ว
หาดประยูนปูอะหาดประ
โอ้เนี่ยนะ
หาดพยูน
ยูนชาวประมง มาจากประมงหาดประยูนปูเนี่ย
อืม
เนื้อมันถึงสดใสแบบนี้เลย
ใช่ใช่ใช่เนื้อจะสดจะใส่อย่างนี้ เพราะว่ามันไม่ใช่ปูฟิต
อื
อ่า ถ้าปูฟิตตามตลาดมันมาจากอินโดนั้นปูนั้นจะไม่อร่อย
ม
อันนี้คือเนื้อปูของเราเลย พอเราตำเข้าไปเนี่ยเราเราผ่าครึ่งแล้วเอาลงไปในน้ำส้มตำเนี่ยเป็นมะนาวสดอย่างเงี้ย มันจะซึมเข้าไปในเนื้อปูลองดูดดูดิ
เนื้อมันจะใสด้วยนะสดอีก
อ่าอ่าเนื้อจะอ่าอ่าเราไปเนื้อมันจะใสของบ้านเราปูม้าไม่ใช่ปูม้าของบ้านเรามันจะใสสด.